โอ้เป็นน้ำอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้าห้องน้ำยังนี่
ห้องน้ำกระท้อง
น้ำกะทางเนาะ เอาน้ำกินเขากินอยู่ไสน้ำกิน
อยู่เทิงพุ่น
อยู่เทิงพุ่นบ่
บาดชุดพุ่น อันนี้แหละน้ำใช้นี่
โอ้นี่น้ำใสบ่ น้ำกินและน้ำสร้างบ่
เออ
โอ้ยน้ำกินและน้ำสร้างเนาะ
นี่แหละน้ำใช้ ล้างถ้วยขัง
นั่น น้ำใสล้างถ้วยล้างบ่วงเนาะ
เออเฮ็ดกินสิเฮ็ดนะ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านอีก ท่านผู้ชม ภาคพุ่นมีบ้านคนบ่
ฮะ
ภาคพุ่นมีบ้านคนบ่
เออแถวคุณได้
มีบ้านบ่
เออเด็กครัวมีนะครัวอยู่
โอ้มีบ้านเนาะ
บ้านนาด่างเด้
บ้านนาด่าง รถจักรไปได้บ่
เดี๋ยวไปเห็นได้เขายังถ้าเกี่ยวเขา
โอ้ ค่าให้ค่านาเนาะ ลูกหลานเราไปใช้ลูกหลาน
ลูกเด้ ลูกเขาใหญ่หมดละ
ใหญ่หมดแล้ว ได้ไพ่ได้เคยแล้วบ่นี่
เออสิฮอดได้เคยทัดได้ไผ
<laughs> ได้แต่เคยเนาะ ประมาณจักปีแล้วลูกเจ้า
เออคนหนึ่งก็17เลยแหละ
โอ้
คนหนึ่ง14
ผู้หนึ่ง14ผู้หนึ่ง17ได้แต่ลูกไพ่เนาะลูกเคยยังเนาะ
ลูกเคยได้ ลูกไผ่เนี่ยทัดได้
<laughs> เจ้าคนลูกเจ้านี่
7เนี่ยชาม
โอ้7 1 3โอ้ หลังนี้ระเบิดเหือนเจ้า โอ้ยาวเนาะแม่นหมดบ่นี่
เออ เงินเขาละเฮาละเอาผัวไม่ผัวตายแล้วเอาผัวไม่
สองหลังเนาะ หลังเพิ่นเป็นเฮือนครัวบ่
เออ ฮะ น่าเธอทอบเละเลย
ต่อไปเลยโอ้คักหลายเฮือนเพิ่นเนาะ จะพันซื้อนี่
25
25,000มันก็ธรรมดาอยู่ดิ
ว่า30แล้วต่อเอา
อยู่ตลาดเพลงก็สำนี้
เออ50 60เลย
เออ ใส่เพิ่นว่าได้กบได้เขียดจะเป็นการฮะ
อืม
เบิ่งขอเบิ่งก่อนเด้อ
ไปขึ้นนะเบิ่ง
ไปทางนี้ก็ได้เนาะ
เออคือทีนั้นมันหยุด
<laughs> ขอขึ้นเฮือนได้เด้อ เบิ่งท่านผู้ชม
เจ๊
อ้ายขอขึ้นเฮือนขอขึ้นชานได้บานนี้ได้ <laughs> โอ้เฮือนยาวแท้นี่
ป้าโท
<laughs> มาเนาะมาเนาะเค้กขึ้นเฮือนเด้
เออ
ใส่ตัวกบตัวเขียดตัวกระปูอยู่ไสได้หลายบ่
เขาบ่มี
<laughs>
อันนั้นมันมีกบ
อ้าตัวกบเนาะ ตัวเขียดตัวกบ เฮาการนะบ่นี่ป้าที่ตัวใหญ่ๆท่านผู้ชมป้า
เออ
เฮาใส่เบ็ดบ่เฮาการเอานี่
บ่ละการคืนนี้
ป้า ตัวเนาะ
ผัวเฮาไป
เฮาขายโลจักเท่าใดนี่โลจักพันจักสิบ
80โลนึง
โลนึง80,000
เขาได้เฮาสิเคยขายแต่เป็นพวง
เออขายแต่เป็นพวง พวงเท่าเลยเคยขาย
พวงเช้า
พวง20,000จักโต20,000
ชาม ตกตัวน้อยชี้
ตัวน้อย4ตัวใหญ่3ไปใส่มื้อได้ลูกสาวลูกสาว
เด้ลูกชาวกกเด้
ฮะผู้นี้บ่
เออ
เออเอาผัวแล้ว
เอาผัวแล้ว
เอาผัวแล้วเนาะไปอยู่คนผัวแล้ววะ
อืม
เออ
เขาผัวกกตะกี้ผัวตะเน้นยังบ่ทันได้
เออเอาเลยเอาอีกเลย
เออเอาแล้วยังมาบ่ทันออก
<laughs> จักเดือนละเอาเดียว
โอ้เอาแต่พี่กาย2 ปีนี่แหละ
โอ้เอา2 ปีแล้วยังบ่ทันมีลูก
มีแล้ว
เอาให้เพิ่นให้ดีใจเลยแม่เอาจากคนแม
เออจะว่าเฮ็ดได้
่ <laughs>
เงินยังอยู่ก็บ่มี ข้าวจะกินก็ยังบ่มี
ผัวเรามาแต่วันใดผัว
มานี่เด้บ้านนี่นะ
บ้านสังแก้วนี่ฮะ
เออบ้านนี่นะ
บ้านนี้เลยฮะ
เออ
โอ้ยสบายบ้านเดียวสิ <laughs>
เฮาเลย ตะกี้แล้วเอาผัวบ้านโทษผัวตายแล้วเอาผัวใหม่
เออ
ผัวเฮาตายได้2 ปี3 ปีแล้ว
ไปบ่าเฮือนนี่แหละเฮือน
เฮือนเม็ดเท่าเขาเฮือนเมะเขานี่นะ
อ๋อไปบ่าเจ้าแล้วมาอยู่นำผัว
เขา อืม ตอนนั้นแหละเฮือนเอื้อยเขา
อ๋อ อ๋อตัวอันนี้เป็นเฮือนเจ้าแท้เฮือนผัวเนาะ เจ้าเราอยู่นำผัว ลูกเรามาอยู่นำ
บ่ไปลิ้น ลูกชาวกับลูกชายแหละอยู่น้ำป่าพุ่นอยู่น้ำเอื้อยผัวเฮา
โห หน่อไม้ได้ดิเนาะ
เออน้ำไม่ทง
หน่อไม้ทง
อืม
<laughs> บางคนเขาว่าหน่อไม้มัดอันนี้ละไม่อันผูกสังเกาะผูกคอตายว่ะ
จักเขาแล
<laughs> เขาเว้าเขาห้อง <laughs> โอ้สบายอันนี้โอ้ใส่กวดบ่แห้ง ใส่กวดนี่เพื่อจิ้มเพื่อยางออกมานี่ยากอีหลีอันนี้สบายนี่
เออ หลายสบายหมด
ตัดออกมาแล้วใส่หม้อเลยนี่
เออ
โอ้เท่าหลายทงเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เออ เฮ็ดเอาไว้กินจะน่ะอึด
เจ้าละซื้อเอ้ยยังเจ้านี่
ชื่อมัน
เอ้ยเอ้ยมัน ผัวเจ้าละซื้อยังผัวเจ้านี่
ชื่อช่วย
อาจุ้ยเออลูกสาวก็ยิ้มยิ้มอยู่พุ่นลูกสาวซื้อยังลูกสาว
จักมัน
ฮะ
จักอย่าลิ้นโทรศัพท์
บ่ว่าเราซื้อยังลูกสาวเจ้าวะ
ชื่อนิด
เออน้องนิดเนาะ เอาผัวได้ลูกจะคนละ
คือพาน
เออ
เอา2 ปีละ3 ปีละเขาก็ได้
เอา2-3 ปีละ
เออ
ก็หาเอาลูกเนาะ เอาเลยพอได้หมู่ได้คู่นะ
เออ
เอาขอบใจหลายๆเด้อบัดนี้ไปก่อนบัดนี้
ขอบใจ
อยู่ดีมีแฮงมัน
อืม
มื้อหน้ามาเยี่ยมยามใหม่ขอบใจขอบใจหลายๆ อ้าวมันยังอันนี้อ้ายนี่
กระบู
บ่อันนี้นะมันเป็นยางเล็กนี่นะ
ข้อง
โอ้ข้องบ่
เต็มหันเลยเขียวคืนนี่
บ่
เต็มย่างเล็กนั่นแหละ
เต็มยางเล็กนี่บ่ กบเขียดคือลายแท้คือว่าอันนี้คือน้อยๆแท้
เออ
ตายและตาย4-5 เดือนได้2 ปี
มันติ่งดีเนาะ
อืม
ซื้อเอาเนาะเจ้าสารก็เป็นบ่
บ่ เป็น
<laughs> บ่เป็นเนาะ เฮาการแท้เลยการกบ
พูดแล้วภูแล้วแบบคือภูแล้ว
ผู้พุ่นน่ะ
นี่เลย
ผู้อากได้บ่
หลังบ้านนี่นะ
เออ เฮาไปภาคพุ่นบ่เลยวันนั้นใด
อืม ไปทางเทินบ่
โอ้
ไปทางพุ่นลงตรงพี่
โอ้มีกบเนาะ ยามนี่กะ ฝนบ่ตกก็มีกบ
ฮะ
เอาขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
เปาะนะเปะนะเปะนะต้อยก็บอกกิน
อันนี้ไม่เนาะ อันนี้ตอกอันมัดเข้าแล้วนี่เนาะตามเบิ่งนี่
อืม ไม่แท้
เนี่ยได้เข้าดิ
ก็บ่ได้เฮ็ดในปีนี้นะ
บ่ได้เฮ็ดบ่
น้ำท่วมอะ
เออน้ำท่วม
ถ้าเฮ็ดแต่นาแซง
อ๋อเราเฮ็ดแต่นาเซงเนาะ
แถวพุ่นเด้แถว ตู้เย็นบนบ้านตู้เย็นนะ
ไกลเติบเลยเนาะ คันมันเป็นแท้ได้วิจักกระสอบเอาเฮ็ดนาแซง
นาแซงปีกายได้30สองให้นี่
โอ้ได้หลายแท้ส่งให้ได้30เป่า สรุปว่านาแซงกับนาปีนี่ตัวได้หลายกว่าคันเอาเฮ็ด
บ่กัน จักนาปีก็เฮ็ดปีกายนี่ น้ำท่วม
เด็ดเป็ดเป่า
แปดเป่า
ลุบ
มันสะดวกกะ ประมาณมุ่งเช้า30นี่แหละ
อ๋อ
อันนี้น้ำท่วมนะ
ลบเนาะ
มันบ่สะดวกน้ำเนี่ย น้ำออกน้ำมันออกถ้ำนะ
เออมันออกเปลวเนาะ
น้ำออกเปลว
อืม โอ้ไกลเติบได้เนาะไปเฮ็ดนาเนาะ
เออน้ำมูลเด้น้ำมูลแม่ นาตรงนี้
สรุปว่าอยู่เฮือนนี่แหละอยู่ สองผัวเมียนี่บ่
เออ
อ๋อ อยู่สองผัวเมียเนาะก็สบายนิดนึง ก็ยากหน่อยนึงมันบ่มีนั่นเลยซะ บ่มีลูกบ่มีเต้าเด้ก็ยากแล้วบ่คักเฮาได้บ่มีผู้ปากผู้เว้าแหละ
อืม
เอาอีกตื้มอีก เอาจากโลนึงนี่นะสบาย <laughs> บ่เป็นกัน2-3คนเนาะใครได้เนาะ
อืม
2-3คนแล้วใครได้
เขาเอาจากชอบชอบคนมันบ่มีช่างเขา
อันนี้บ้านนี่เป็นบ้านดั้งเดิมเลยฮะบ้านนี่
แล้วบ้านแต่
บ้านตะกี้แต่ก่อนแล้วบ่บ้าน
กี้แต่เก่าพุ่นแล้ว
เออเพิ่นอยู่ประมาณจักปีแล้วเพิ่นอยู่
เอามาอยู่นี่
แม่น
เขาบ่มีช่างพาเขากิน
แต่อยู่แต่เฮายังน้อยพุ่น
โอ้ เจ้าใหญ่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าบ้านนี่อยู่บ้านนี้เนาะยังบ่ฮู้ว่าจักปีเนาะ
เออ
ประมาณนั้นแหละเนาะตามเบิ่ง
เออ
อ่ะขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจ